สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ วันนี้เรามาเจอกันในหัวข้อการเรียนที่ 2 ในนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ตอนที่ 2 นะครับ ดูกัน ในการใช้นาฏยศัพท์ ภาษาท่านาฏศิลป์ไทยประกอบเพลงปลุกใจ เพลงปลุกใจคือเพลงที่มีจังหวะหนักแน่นเร้าใจคึกคัก ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมเกิดความรู้สึก คล้อยตามเพลงในอดีตนิยมบรรเลงเพลงปลุกใจให้ทหารฟังเพื่อสร้างกำลังใจ ให้ฮึกเหิมต่อสู้ เพลงปลุกใจแต่ละเพลงสามารถนำภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยและ นาฏยศัพท์มาใช้ประกอบการแสดงเพื่อให้เกิดความสวยงาม ได้เช่นเพลงกรุงศรีอยุธยานะครับ เพลงกรุงศรีอยุธยาดนตรีประกอบการแสดงใช้ได้ทั้งวงปี่พาทย์และวงดุริยางค์ 2. การแต่งกายประกอบการแสดงผู้ชายสวมกางเกงขาสามส่วนสวมเสื้อคอตั้งผ้า หน้า มีผ้าคาดเอวผู้หญิงนุ่งผ้าลายจีบหน้านาง ยาว รอบ รอบเท้าห่มสไบและใช้เครื่องประดับเช่นสร้อยคอกำไลเข็มขัด สะอิ่งต่างหู แต่งผมเป็นทรงมหาดไทยนะครับ เราก็สรุปกันก่อนแล้วเราค่อยไปดูคลิปนะ สรุปก็คือเพลงปลุกใจเป็นเพลงที่แต่งขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้ผู้รู้สึก ให้รู้สึก ฮึกเหิมรักชาติเป็นเพลงที่มีจังหวะหนักแน่นเร้าใจซึ่งเราสามารถ นำนาฏยศัพท์และภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยมาใช้ประกอบเพลงได้ทำให้เกิดความสวยงามและน่าสนใจ การบ้านก็ เหมือนเดิมได้ไหมก็คือการบ้านเหมือนเดิมคือ เดี๋ยวครูให้เราดูคลิปก่อนแล้วเราก็ ร้องเพลงปลุกใจเนี่ยเพลงกรุงศรีอยุธยาเนี่ยพร้อมกับทำท่าประกอบ ไม่ต้องจบเพลงก็ได้ครับแค่ทำท่าประกอบสัก3 นาทีนะ ในใส่คลิปมา3 นาทีแล้วส่งมาให้ในไลน์ส่วนตัวของคุณเลย นะครับ วันนี้ก็ขอเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันแล้วก็ ขอจบการสอนมาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
อยุธยาธานีศรีสยามเป็นเมืองงามธรรมชาติช่วยสนองบริบูรณ์ลุ่มน้ำและลำคลองเท้าทองทรงสร้างให้ชาวไทย
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรูต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
ครั้งโบราณแผ่พม่าเป็นข้าเขา พระนเรศวรเจ้าทรงกู้ได้ ไล่ศัตรูไปให้พ้นดินแดนไทยศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย
ชาวศรีอยุธยามาด้วยกัน เลือดไทยใจมันไม่พลันนี้ ชีวิตเราขอน้อมและยอมพลีไว้แก่ศรีอยุธยาชั่วฟ้าดิน
กรุงศรีอยุธยาราชธานีไทยถึงเคยแตกแหลกไปก็ไม่สิ้นคนดีเราจะรบ ศัตรู ต่อสู้ภัยรีเราจะกู้เกียรติศรีอยุธยาไว้เอ่ย